อสังหาต้องใกล้มือ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ผมเนี่ยทำอสังหามาเกือบ10 ปีเนาะ ก่อนหน้านี้นะครับก็คือเป็นนายหน้ามาก่อน แล้วก็พอเป็นนายหน้าเนี่ยเก็บเงินได้เยอะขึ้นนะครับ ก็อยากเป็นเจ้าของโครงการหมู่บ้านเพราะความคันนะครับ ก็เลยไปลงทุนที่โครงการที่ระยอง ช่วงแรกๆเนี่ยก็ไฟแรงนะครับ วิ่งไปกลับอาทิตย์หนึ่ง2ครั้ง 3 ครั้ง ไม่เหนื่อยเลยนะครับ ไปเช้ากลับเย็นขับไป 2 ชั่วโมงกลับ 2 ชั่วโมงนะครับ ก็รู้สึกว่าทำได้ พอเริ่มทำเนี่ยโครงการหมู่บ้านส่วนมากเวลาทำแล้วเนี่ยมันไม่ได้จบภายในแค่ 4 เดือน 5 เดือน บางโครงการนะ 2 ปี 3 ปี ตอนนี้นะครับทำมาแล้ว 5 ปี คุณลองคิดดูว่าบ้านผมอยู่กรุงเทพอะครับ แล้วก็ไประยองเนี่ยไปมา 5 ปีแล้วนะครับ พอนานเข้านานเข้าเริ่มรู้สึกว่าเหนื่อย เพราะฉะนั้นนะครับผมแนะนำว่าใครอยากทำอสังหานะครับ ให้ทำที่ใกล้มือหมายความว่าใกล้ที่คุณอยู่ใกล้ที่คุณสามารถดูแลได้ที่ไม่เหนื่อยมากเกินไป เพราะว่าอสังหาส่วนมากเนี่ยไม่ได้จบภายในแค่ 3 เดือน 5 เดือน บางโปรเจกต์นะครับจบกันเป็น 10 ปีเลย